สวัสดีวันพฤหัสที่ 20 กรกฎาคม 2566 ครับ เมื่อวานนี้หุ้น ETE ทำ ceiling นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปส่องหุ้น ETE ดัชนีเซ็ตเมื่อวานนี้นะครับ เซ็ตปิดการซื้อขายที่ 1,536.64 จุด มูลค่าการซื้อขาย 51,751.76 ล้านบาท บวกไป 1.34 จุด คิดเป็นบวก 0.09% สถาบันบัญชีหลักทรัพย์ นักลงทุนต่างประเทศก็พากันซื้อ มีรายย่อยนะครับที่ยังคงขายอยู่ หุ้นขึ้นมาก็ขายทำกำไรครับ ปัจจุบันราคาหุ้น ETE อยู่ที่1บาท5สตางค์ ETE Eastern Technical Engineering PCL ETE Group บริษัทบูรพา เทคนิคอล เอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจ บริษัทประกอบธุรกิจ บริการบริหารจัดการ ธุรกิจบริการงานวิศวกรรม ธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ได้แก่พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานหมุนเวียนในวงเล็บชีวมวล รวมถึงธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าและบริการอื่นๆ สถานที่ตั้งบริษัท อยู่ในตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง สุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี หน้าเว็บไซต์ก็เป็น easterngroups.com นะครับ ตลอดระยะเวลา 25 ปี บริษัท ETE มุ่งมั่นสู่การพัฒนา ขยายธุรกิจให้มีศักยภาพมั่นคงและยั่งยืนภายใต้หลักธรรมาภิบาล ข้อมูลของบริษัท ETE มีค่า PE อยู่ที่ 11.15 PBV 0.49 ปันผล 0% ROA 3.29% ROE 4.48% DE ratio 1.65 EPS 0.02 ค่าเบต้า 0.61 เป็นหุ้นในหมวดหมู่บริการในตลาด MAI ค่า PE ยังต่ำนะครับ ราคาหุ้นก็อยู่ต่ำกว่าบุ๊กไปเยอะเลยนะครับ ค่า PBV แค่เพียง 0.49 แต่ปันผล 0% สงสัยผลประกอบการจะไม่ค่อยดี ส่วนค่า ROA กับ ROE ก็พอใช้ได้ครับ แต่ยังไม่ถึง 5% บริษัทมีหนี้ไม่มาก ค่า DE ratio ประมาณ 1 เท่าครึ่ง Earning per share ก็พอใช้ได้ครับ ความผันผวนของราคาเมื่อเทียบกับเซ็ตแล้วก็มีน้อย ผลประกอบการในปีที่ผ่านๆมาย้อนหลังไป 5 ปีครับ ปี 62 เป็นปีโควิด บริษัทพลิกมามีกำไรครับ จากขาดทุน 73 ล้าน กลายมาเป็นกำไร 28 ล้าน ปี 63 ก็กำไรเพิ่มขึ้นไป 82.45% ส่วนปี 64 พลิกกลับมาเป็นกำไรลดลง 8.76% ปี 65 กำไรก็ยังลดลงต่อเนื่องครับ ลดไป 12.69% ส่วนปี 66 ไตรมาสที่ 1 ทำได้ดีครับ เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ของปี 65 จากขาดทุน 4 ล้านกลายมาเป็นกำไร 12 ล้าน เมื่อวานนี้หุ้นทำ ceiling สงสัยไตรมาสที่ 2 บริษัทน่าจะมีกำไร การปันผลก็มีครับ แต่ว่ามีในอดีต ปี 61 จ่ายปันผล 3 สตางค์ต่อหุ้น 62 63 ก็เป็นช่วงโควิด ไม่ได้จ่ายปันผล 64 กลับมาจ่ายปันผลอีกครั้ง จ่ายเป็นเงินปันผล 0.0373 บาทต่อหุ้น 65 ยังไม่ได้จ่าย 66 ก็สงสัยจะไม่ได้จ่าย เนื่องจากเลยห้วงระยะเวลา แต่ก็ไม่แน่ครับ อาจจะมีปันผลระหว่างกาล ราคาหุ้นปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริง 51% มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่1บาท64 สตางค์ ถูกกว่ามูลค่าจริงไป 51% นี่เหมือนกับการลดครึ่งราคาเลยนะครับเนี่ย อันนี้กราฟเมื่อวานนี้นะครับ แท่งเขียวแท่งสุดท้าย โดดขึ้นมาจาก 80 สตางค์ เป็นแท่ง big white แท่ง ceiling ปิดที่1บาท5สตางค์ ไม่ได้เห็นหุ้นต่ำบาททำ ceiling แล้วราคาเกิน 1 บาทขึ้นไป นานแล้วนะครับ เคยไปส่องหุ้น ดูกราฟ ETE ครั้งสุดท้ายตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2565 ก็ผ่านมาได้ปีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นราคาหุ้นอยู่ที่1บาท57 สตางค์ ซึ่งเป็นราคาที่ร่วงลงมาจากโซน2บาท14 สตางค์ กราฟใน Time Frame Month เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ETE เคยทำราคาขึ้นไปสูงสุดที่7บาท55 สตางค์เลยนะครับ เตี้ยที่สุดอยู่ที่ 47 สตางค์ แล้วก็ฐานของรอบหุ้นนี้ก็อยู่ที่ 77 สตางค์ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จาก7บาท55 สตางค์ร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 47 สตางค์ เมื่อไปดูข้อมูลทุนจดทะเบียนครับ ETE มีทุนจดทะเบียน 280 ล้าน เข้าตลาดเมื่อปี 2560 ราคา IPO ตอนนั้น4บาท20 สตางค์ ราคาพา 50 สตางค์ ปัจจุบันก็มีผู้ถือหุ้นรายย่อย 3,849 คน เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 คิดเป็นฟรีโฟลต 43.6% ราคาหุ้นเดี๋ยวนี้ถูกสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟใน Time Frame Week ราคาร่วงลงมาจาก3บาท20 เมื่อเดือนพฤษภาคมของปี 2564 ปีนี้ 2566 เดือนกรกฎาคม ก็แสดงว่าร่วงลงมา 2 ปีเศษๆแล้ว ใน Time Frame Week นี่แนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ 1 บาท เนื่องจากมี liquidity ตรงนี้สูงมาก แต่ราคาหุ้นทะลุแนวต้านไปเรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีการทำ ceiling เมื่อวาน ก็ยังมองว่าราคา 77 สตางค์เนี่ย ซึ่งเป็นฐานของรอบหุ้นจะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ แนวรับถัดไปอยู่ที่ 60 สตางค์ครับ ในกรณี worst case เลวร้ายสุดๆ ก็ลงไปที่เดิม 47 สตางค์ แต่ในขณะนี้กลายเป็นหุ้นเกิน 1 บาทไปแล้ว ใน Time Frame Day ราคาปัจจุบันก็ทะลุแนวต้านบริเวณ 1 บาท 1 บาท 2 สตางค์ 1 บาท 3 สตางค์ไปเรียบร้อย แผนการ trade ก็คงจะไม่มีอะไรมาก หุ้นพุ่งแรงขนาดนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า แนวต้านต่อไป 1 บาท 13 สตางค์ 1 บาท 14 สตางค์ และ 1 บาท 18 สตางค์ จะต้านอยู่หรือเปล่า หรือว่าหุ้นจะไปทะลุแนวต้านแรกได้ไหม 1 บาท 13 สตางค์ หรือว่าจะพักตัว ถ้าพักตัวก็จะสวยอยู่ถ้าไม่หลุด 1 บาท 3 สตางค์กับ 1 บาท 2 สตางค์เนี่ยครับ ถ้าพักอยู่โซนบนก็แสดงว่าหุ้นพยายามจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแน่นอน ส่วนสาเหตุที่หุ้นพุ่งขึ้นก็ยังไม่ทราบ แต่น่าจะเกิดขึ้นเนื่องจากดีใจงบผลประกอบการ เป็นการฉลองล่วงหน้าหรือเปล่า ก็ไม่ทราบครับ หรือว่าดีใจจะได้รัฐบาลใหม่ อันนี้ก็ไม่รู้ หุ้นอยู่ในหมวดหมู่ของการบริการในตลาด MAI Story ของหุ้น ETE เนี่ย พักหลังๆก็จะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน Story เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม มีข่าวว่าหุ้น ETE จ่อ book ยอดขายไฟ 40 ล้านบาท ปักเป้า up กำลังผลิต 10 เมกะวัตต์ หุ้นทำ ceiling ก็น่าจะเกิดจากผลประกอบการในไตรมาสที่2เนี่ยน่าจะมีกำไร ก็เลยพุ่งแรงๆ ก็ลองทำการบ้านกันดูนะครับ แต่กว่าคลิปนี้จะออกเผยแพร่ตลาดก็คงจะเปิดไปแล้ว ยังไงการ trade หุ้นที่ทำ ceiling ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเปิดกระโดดทะลุแนวต้านไปเลย หรือไม่ก็กระโดดขึ้นนิดหน่อย รอดูจังหวะ แล้วก็พุ่งไป หรือไม่ก็อาจจะพักตัวในโซนบน เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ ใครสนใจหุ้น ETE ก็ทำการบ้านกัน ตั้งท่าดีๆ จังหวะดีๆ อาจจะทำกำไรได้ ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ